แต่โจ๊กแม่งอยู่ไหนวะ
อะไรฮะ
เราอยู่ไหน
มีปัญหาเลยครับ ตอนนี้เราอยู่กันตรงที่แถวบางลำพู เรามาหาร้านของกิน
ไม่จริงๆแล้วอ่ะเราออกมาช้าไปเว้ยว่าตอนเนี้ยกะหรี่กลับบ้านหมดแล้ว
เขาเรื่องอีก
ประเด็นคือตอนนี้ร้านโจ๊กอยู่ไหนนี่ดิ
ตอนนี้เราไม่รู้ว่าเราจะต้องไปทางซ้าย
ใช่รอเวลาอย่างเดียวคือ9 โมงร้านถึงจะเปิด
Boring, I just stick to what I know. I'm sitting there.
คนขายอ่ะ เล่นเลย
มีถั่วไหม
Myself another cup of coffee. I get downstairs and then I spill it on the floor. Well, my life is grounded in a firm routine of
งั้นไปวังหลังนะ
วันนี้หรือวันหลังก็ได้
ขึ้นเรือนะ มันเสียงดังเลยไป
ครัช
ตอนนี้เรากำลังจะไปไหน
ตอนนี้นะเราอยู่ที่วังหลังนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปที่ อะไรนะตลาดน้ำขวัญเรียมมั้ง
วังหลัง
ใช่ไหมเออ
อยากไปวังนี้ไม่ไปวังหลัง
เรามาสายไปอีกแล้ว เพราะว่า
นี้ไม่อยู่แล้ว
กะหรี่ก็หมดอีกแล้ว
ไม่ใช่คนละที่ใจเย็นใจเย็น
ตอนนี้กะหรี่มาแล้ว
กะหรี่คืออุ้ย อะไรวะมึงไปเราไปกันเถอะ
ป่า
ไปไหนกันดี
ไปด้านหน้า
แล้วส่องมาเต็มหน้าคนหน้าบาร์ไหม
ถามกูว่าคนนี้300เอาไหมแถมตังค์ยังไม่เอาเลยครับ
ให้วียังโกรธอ่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านนังตังสดเจ้าเก่า วันนี้ไม่ใช่เจ้าเก่า วันนี้เจ้าใหม่
ได้ไหมคะ
เจ้าเก่าต้องมาวังหลัง วังนี้ไม่มา
หรือจังไว้นะ
วันนี้ไม่มาวันนี้มาแล้ว
อ๋อวันนี้มา
เอาวันนี้มาแล้ว
พรุ่งนี้ถึงไม่มา
ทีหลังจังไว้นะ
เจอกลางวังหลัง
วังหลังเจ้าเก่ามาวังใหม่
มึงแม่งไม่หาเลย
ไม่หาเลย อ๋อ ครับไปหน่อย ไปด้วยครับ
มันเดินไม่ไกลใช่ไหมคะ
ครับผมครับ
ไกลแค่ไหนคือใกล้
เอาไปมา
เฮ้ยพวกมึงถ่ายรูปกัน ถ่ายอะไรเนี่ย เอาไปหรอ
แต่น้ำดอยหวายมินี่อร่อย แต่ประเด็นคือกูหาจริงนะเนี่ย มาไกลกันถึงนี่นะกินก๋วยเตี๋ยวเรือปทุม แล้วพี่เขาให้โอกาสเราแล้ว โอเคพี่ครับ5 5 4 3 2 action
skill ขั้นเทพนะเว้ย
เล่นกัน พี่ชอบ พี่ชอบแม่งผมชักแล้ว เย้
คือแม่งโหดมากอ่ะ
ผมนี่ขึ้นเลยครับ
ซึ่งจริงๆเขย่าธรรมดาก็ได้นะ
พี่บอกมันจะกินไหมกูสาดเลย
มันจะไม่ขึ้นฟู
อย่างร้านอื่นเขามีนี่ด้วยนะ
เขาบอกพูดมาก
ไอ้ที่พื้นอ่ะที่หมุนหมุนอ่ะ
เท่าไหร่ครับ
จริงๆแล้วผมก็ชักเป็นนะครับ ไป มุกไม่พามุกไม่หาความเครียดครับ
น้ำแข็งไหมครับถุงละ10 บาท
ได้มาแล้วโอนตินชัก เดี๋ยวก็กูว่าชักเป็นปกติอยู่บ้านชักประจำเลยฮะ ชัก
สัตว์ ไม่มีเซ็นเซอร์ไอ้สัตว์